รถจักรยานยนต์ เช็คสี่อย่างง่ายๆไปไหนก็ไม่พลาด หนึ่ง เบรกควรตรวจเช็คตรวจดูความพร้อมของระบบเบรกเช็คการสึกหรอของผ้าเบรกระดับน้ำมันเบรกและปรับตั้งระยะฟรีมือเบรก สอง ยาง ควรเช็คแรงดันลมยางก่อนการขับขี่ ตรวจเช็คการสึกหรอ และอายุการใช้งานของยาง เช็คสเปคลมยางจากเพลทคู่มือของรถแต่ละรุ่น สาม เช็คน้ำมันเชื้อเพลิงให้เพียงพอต่อการเดินทาง เช็คจากเกจวัดและเปิดฝาถังเช็คดูด้วยสายตาเพื่อความแน่ใจใช้ค่าออกเทนที่กำหนดจากคู่มือ สี่ เช็คระบบไฟตรวจเช็คการทำงานของระบบไฟที่มีผลต่อความปลอดภัย ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟเบรก และสัญญาณแตรโอ้ <laughs> ง่ายปะล่ะ